ทำไมมาตอนเช้า ยังไม่ได้ฟังคนแรกเลย โอ้ยดูหน้าโอ้ย
อ้าว
สวัสดีค่ะ แม่สวยมากเลยอ่ะ ทำไมมาตอนเช้า
เก็บที่นอน
เรางงเหรอ เรายังไงดี
ก็นี่ไงวันนี้แม่เอานี้มาให้ ชอบ
นี่ครับ
ป้านี้ฝากมาบอกว่าให้เข้มแข็งอดทน จำคำสอนของครูรักได้ป่ะ
อืม
มีกี่ข้อ
สี่
ทำได้ป่ะ
โอ้ยเขาไปกันก่อนไหม
แม่มีเวลาแค่15 นาทีจะไปแปรงฟัน ก็หมดเวลาแล้ว
แล้วทำไมไม่มาตอนเช้าเราไม่พร้อมเลย
จะพร้อมยังไงก็มา ก็เหมือนเราอยู่บ้านแม่ก็ไปปลุก ก็หน้าตาก็เหมือนเดิม <laughs> จะพร้อมยังไง
อืม
เหนื่อยไหม สู้เปล่า
นอกกันไหม
สู้เปล่า
อืม
สู้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ้าวหนีแม่ไปหมดแล้ว
ไม่ของหยกอยู่หรอกค่ะ
15 นาทีแล้วเหรอ15 นาทีนะแก
โอ้
ฉันได้แค่3ขอบคุณนะหายใจก็หมดเวลา
เป็นไงมั่งอ่ะที่บ้าน
สบายดีทุกคนไม่
เห็นมาจนตลอด
อืม
คือ มุกมุกมุก มุก แม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เก่งเนาะเนี่ย
สวยจัง แต่สวย
ทำยังกับไม่รู้จักแม่
ไม่ค่ะอึ้งอยู่ แม่นั่งก็ได้เดี๋ยวหนูเอา อึ้งอยู่ตกใจ เอ้ยจะต้องพูดอะไร นั่งตรงนี้ ยังไงดี
สวัสดีค่ะ ถังเบียร์ สวัสดีจ้า
แล้วที่มหาลัยก็คือต้องรอให้จบก่อนไปเลย
จุบเขาทำให้ละ
จุบเหรอ
ไม่ต้องห่วงเรื่องภายนอกทำแค่ในบ้านให้ดีพอเรื่องข้างนอกไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสนใจ ตัวเองมีหน้าที่อยู่ในบ้านทำให้ดีพอแค่นั้นไม่ต้อง เรื่องข้างนอก ไม่ต้องไปสนใจ
หนูทำดีอ่ะ
รู้จะเปล่าว่าอยู่ฮะ ก็ทำดีแล้วไงดีแล้วเนี่ยเก่งขึ้นตั้งเยอะแล้ว
เสียดายที่แบบเมื่อก่อน ถ้าจะกินแล้วก็นอนอะไรเงี้ยแบบว่า ไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็เลยแบบเหมือนมาที่นี่มันก็ ใช่ออกวันอื่นอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร ฝึกได้ ทำได้ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราต้องแก้ไขตรงไหน ใช่ปะ มันแก้ไขได้ทำได้ ไม่ต้องร้องไห้ ขอบคุณครับ เก่งจังเลย
เอ้า
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วป้า ได้เจอป้าปะ
ก็ สบายดีกันทุกคน ไม่ต้องห่วงเรื่องข้างนอก
ไม่ชวนป้ามาดูบ้างก็ได้ ถ้าเขาอยากมาอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนหนู
คนที่เขาว่างเขาก็มาคนที่เขาไม่ว่างเขาก็ดูอยู่ที่ทีวี เขาก็ เชียร์ในจอทีวี เวลาขึ้นไปบนเวที ต้องตั้งสมาธิอยู่ที่เวทีอยู่ที่เพลงไม่ใช่ไปมองหาคน เดี๋ยวจะตกเวทีเพลงจบเลยยังไม่เดินเข้าเลยมันไม่ใช่ต้องตั้งสมาธิ รู้ปะ มีสมาธิ เรา ขึ้นไปทำอะไร ไม่ต้องไปมองหาคนหรอก ใช่ปะ อยาก ไปนั่งมองตอนที่นั่งพักก็ได้ เข้าใจไหม สมาธิ ดีๆ สวดมนต์ปะ แขวนพระปะ สวดมนต์แล้วก็แขวนพระทุกครั้งลูก พอขึ้นเวทีก็ ต้องมีสมาธิกับเพลงต้องมีสมาธิกับของเราไม่ต้องไป มองหาคนอะไรหรอก
ไม่หายแล้วก็แม่ก็นั่งที่เดิมปะ
ที่นั่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ต้องมองหามากเห็นป้ายไฟก็รู้อยู่แล้ว
ไม่ได้หาแล้ว
เห็นป้ายไฟก็รู้อยู่แล้วที่นั่งเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆวันนี้นั่งตรงนั้นวันนั่งตรงนั้น
นี่คุยเรื่องอะไร ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่มีคิว เขาก็แค่ให้มาให้กำลังใจลูก เป็นแม่ไง
พูดอะไรดี ก็ เรียกว่าอะไร ก็เหมือนแบบ เสียเวลาไปหลายปีอะแม่เวลาแบบ เหมือนประกวดอะไรเงี้ยเวลาแบบทำก็คิดว่าแบบพยายามแล้วแต่แบบ พอมาที่เนี่ย มันรู้เลยว่าแบบที่เราคิดว่าเราพยายามแล้วมันไม่พอ เพราะคนอื่นก็ พยายามกันหนักมาก ก็ เข้ามาในนี้แล้วมันก็แบบ มัน
ก็มีโอกาสแล้วก็ทำให้ดี มีโอกาสแล้วก็ทำให้เต็มที่ สมาธิอยู่ที่ อยู่ในบ้านสมาธิให้อยู่ในบ้านสมาธิให้อยู่ที่ เพลง ที่เราร้องเพลงอะไร ไม่ต้องไปสนใจโลกภายนอก
ไม่ได้สนใจอยู่แล้วตอนนี้แบบรู้ว่าแบบทำก็ไม่มีสมาธิรู้แบบ จับจุดตัวเองได้แล้วว่าแบบ ต้องโฟกัสเรื่องไหนอย่างที่ครูเขาบอกตลอดมุกก็แบบ พยายามตั้งส ธิอะไรเงี้ย อืม
ยังทันนะ
ค่ะทำอยู่
ทันปะ ทันปะมาครึ่งทางแล้วจะหยุดหรือจะไปต่อ
อ่ารู้แล้ว ไปต่อ
แล้วเตรียมพร้อมยังจะไปต่อด้วยอะไรจะทำยังไงให้ไปให้ทันเขาไปให้สุดทางจะต้องทำยังไง เราอาจต้องเหนื่อยมากกว่า คนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขา เตรียมพร้อมมาเยอะเรามีน้อยเราก็ต้องเรียนเยอะกว่าเขา เรามีมาน้อยกว่าเขาเราก็ต้องขยันมากกว่าเขา